ลาบราดอร์เรทรีฟเวอร์เป็นพันธุ์สุนัขที่เกิดขึ้นในเกาะนิวฟาวด์ของอังกฤษ และเป็นที่รู้จักดีด้วยความสามารถในการดึงของกลับมาอย่างดี เป็นสุนัขที่เป็นที่นิยมอย่างมากเป็นสมาชิกในครอบครัว และมีการเลี้ยงสอดคล้องกันอย่างแพร่หลายในประเทศเช่น สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร แคนาดา และประเทศอื่นๆ นี่คือข้อมูลละเอียดเกี่ยวกับลาบราดอร์เรทรีฟเวอร์ ลักษณะทางกายภาพ ลาบราดอร์เรทรีฟเวอร์เป็นสุนัขขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีร่างกายกล้ามเนื้อและแข็งแรงบางลักษณะที่น่าสนใจคือ ขนาด ตัวผู้สูงประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นิ้ว ประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบเอ็ด เซนติเมตร และตัวเมียสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าถึงยี่สิบสามจุดห้า นิ้ว ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ลูกผู้มักมีน้ำหนักประมาณ หกสิบห้าถึงแปดสิบ ปอนด์ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก กิโลกรัม และลูกเมียมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปอนด์ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง กิโลกรัม สีขน มีสามสีหลักคือสีดำ ช็อกโกแลต และสีเหลือง ที่บางครั้งเรียกว่า ครีม ลักษณะของขน ลาบราดอร์เรทรีฟเวอร์มีขนสั้นหนาและกันน้ำ มีขนชันคู่ที่ช่วยให้รักษาความอบอุ่นและเหมาะสำหรับสภาพอากาศที่เย็น นิสัยและพฤติกรรม ลาบราดอร์เรทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่น่ารักและเป็นมิตร มีความภักดีต่อครอบครัวและสามารถสานฝันกับเด็กๆและสัตว์เลี้ยงคนอื่นๆด้วยความฉลาดและความยินดีที่สูง ลูกเห็บชอบในการฝึกฝนและถูกนำไปใช้งานในหลากหลายบทบาท เช่น การทำงานในสายงานต่างๆและกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำการออกกำลังกายและการฝึกฝน ลาบราดอร์เรทรีฟเวอร์เป็นสุนัขที่มีพลังงานและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา จึงต้องมีการออกกำลังกายและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเคลื่อนไหวให้เพียงพอ เช่น การเดินเดินการเล่นเกมการวิ่งและการว่ายน้ำ เพื่อรักษาสุขภาพให้คงทนและแข็งแรง การฝึกฝนในลักษณะที่สอดคล้องกับแบบฝึกฝนแบบบวกบางสิ่งที่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากมีความฉลาดสูง ดังนั้นการให้กิจกรรมที่มีองค์ความรู้และการสอนคำสั่งและท่าเล่นต่างๆ จะเป็นประโยชน์